สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ อยู่ไหนล่ะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยนะครับหุ้นไทยนะหุ้นไทย ครับหุ้นไทยของวันที่15แล้วนะครับ5แล้วกลางเดือนแล้วหุ้นไทยวันที่15ครับเช้านะหุ้นไทยเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เราเข้ามาชมกันเลยดีกว่าเนาะรอบเช้านะ <coughs> รอบเช้าชมเลขกันเลยดีกว่าเหลือเวลาเท่าไหร่ค่อยว่ากัน ครับ วันที่15นะครับหุ้นไทยเช้าออก 10:05 น.เลขช่อง9นะ6กับ7นะครับเด่นนะ8 6 8 7นะครับ8 6 8 7 9 6 9 7นะครับ0 6 0 7นะครับ1 6 1 7นะครับ อันนี้นะครับ1 6 7นะ เราเน้นที่8กับ9แล้วก็มาดูที่8กับ9นะครับเลขสูงนะ ถือว่าเลขสูงกับเลขสูงครับประมาณนี้นะครับ กลัวมันจะมา1นี่แหละนี่ประมาณนี้ระมัดระวังด้วยนะครับ เน้นที่ <coughs> 7นั่นแหละครับ จะเบิ้ลไหมรอบแรกเนี่ย เบิ้ลไหมรอบแรก ครับไม่เบิ้ลหรอกคิดว่า ไม่เบิ้ลนะครับอันนี้นะครับ จดเอาเลยนะครับจดเอาตามนี้นะครับ ถึงนี้ครับ นี่ครับ ครับตามนี้นะครับ จดเลยครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ครับจดแล้วนะ ดูไม่ทันก็เอามือแตะวิดีโอพักไว้หยุดนะครับจดเอาทุกตัว capture หน้าจอไว้นะครับประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับเช้านี้เนาะ วันนี้ไม่ได้พูดอะไรมากวันนี้ เพราะว่าอารมณ์ไม่ค่อยจะ <laughs> หัวเราะได้อยู่ แต่ มุกมันคิดไม่ออก <laughs> ครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีแล้วกันนะครับสวัสดีครับ